สวัสดีครับ มาดูบทเรียนบทที่ 77 ของ PianoDD.com นะครับ บทเรียนบทที่ 77 นี้เป็นเรื่องของการเล่นโน้ตตัวดำที่มีจุดและก็ตัวกระเบ็ด 1 ชั้นนะครับ โน้ตตัวดำมีจุดเราเคยบอกไปแล้วว่าโน้ตตัวดำมีจุดนี่ให้เล่นกี่จังหวะครับ พอจำได้ใช่ไหมครับ เราเคยบอกไปแล้วว่า เมื่อมีจุดข้างหลังก็ให้เพิ่มเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งของตัว ดำนะครับ ตัวดำเท่ากับ1จังหวะ พอมีจุดเข้าไป ฉะนั้นตัวนี้จะต้องเท่ากับ 1 จังหวะครึ่ง นะครับ 1 จังหวะครึ่งแล้วตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับกระเบ็ด1ชั้นเท่ากับครึ่งจังหวะ เวลาเล่นเล่นยังไง ถ้าเจอพร้อมกันก็จะเล่น นะครับผมว่าผมจะใช้ตัว เจ้ากบนี่มาช่วยแล้วกัน จะได้แทนฝ่าเท้าที่เราใช้ตบจังหวะนะครับ ถ้าเป็นโน้ตตัวนี้เล่นยังไงเล่น ปามปั๊ม นะครับ ปามปั๊ม ปามปั๊มช้าๆให้ดูให้เข้าใจว่าเล่นยังไง ก็คือตัวนี้เล่น1จังหวะครึ่ง1จังหวะครึ่งตบ ปามตัวที่2เล่นปั๊ม นะครับ ปามปั๊ม นะครับ ปามปั๊ม ขอเข้าใจไหมครับ ก็จะเล่น ปามปั๊ม นะครับตัวนี้ตบ1จังหวะครึ่งลองตบเท้าตามไปนะครับ1จังหวะตบแบบนี้ แล้วลงไปครึ่งหนึ่ง พอถึงจังหวะที่จะขึ้นมาเล่นตัวโน้ตตัวนี้ปั๊ม นะครับยากไหมครับทีนี้เรามาดูสมมติว่า ดูจากทีละห้องตรงนี้นี่เล่นง่ายๆนะครับอันนี้โน้ตตัวดำก็เล่นปาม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 พอเจอห้องนี้เล่นยังไงครับเจอห้องนี้เล่น ปาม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  ปาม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  นะครับ พอเห็นภาพไหมครับ ปาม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 โอ้โหเดี๋ยวนะครับเมื่อกี้อาจจะไอ้นั่นไปนิดหนึ่ง ผมเอา ตัวกบตัวนี้ออกก่อนนะครับตัวประกอบจังหวะ จะได้ ใช้เสียงแล้วตบเท้าตามไปดีไหมครับนะครับอันนี้เล่น ปาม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  อย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่เข้าใจ สับสนนะครับ ปาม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  นะครับ ที่อื่นเล่นยังไงปาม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 หยุด นะครับทีนี้เวลาเล่นต่อเนื่องก็ปาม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 หยุด ทันไหมครับ ไม่ยากนะครับเราฝึกเฉพาะห้องนี้ห้องเดียวก่อนห้องอื่น ง่ายๆไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยฝึกก็ได้ห้องนี้ก่อนห้องนี้ฝึก จำได้ใช่ไหมครับตบ1จังหวะครึ่งตบไงปาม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  นะครับปาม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  ปาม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 นะครับจะเป็นอย่างนี้นี่คือการเล่นโน้ตตัวดำมีจุดแล้วก็ตัวกระเบ็ด1ชั้น1ตัวนะครับลองฝึกฝนแบบฝึกหัดดูนะครับไม่ยากครับ